ก็ไม่ได้ออกมาครบทุกตัวเท่าไหร่นะ เพนกวินแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์มีสี
เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม นายณรงค์วิทย์ ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้เปิดเผยว่า สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจะจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และลงนามถวายพระพร เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี นอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมกิจกรรมไว้สำหรับนักท่องเที่ยว ให้ได้ร่วมสนุกมากมาย อาทิการแสดงบนเวที ร้องเล่นเต้นโชว์เพื่อแม่ โชว์มาสคอตสัตว์ป่าแดนซิ่ง ชมงูสวยงามและหายาก โดยบ้านงูยิ้ม ทำบุญอุปถัมภ์สัตว์ป่า รับของที่ระลึก และกิจกรรมชวนแม่เที่ยวสวนสัตว์ มอบดอกมะลิ บอกรักแม่ พร้อมส่งภาพเที่ยวสวนสัตว์ ครอบครัวอบอุ่น ชิงรางวัลบัตรสมาชิกสวนสัตว์ ทางเพจ เฟซบุ๊ก สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และพิเศษสุด สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดให้เด็กๆ อายุไม่เกิน สิบสอง ปี และผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เข้าชมฟรี หวังสร้างความสุข สนุกสนาน นอกจากนี้ขอเชิญชมความน่ารักของสมาชิกตัวล่าสุด ลูกฮิปโปโปเตมัสแคระ น้องสาวหมูตุ๋น และชมแม่มะลิฮิปโปโปเตมัส ขวัญใจมหาชน เข้าสู่วัย ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งมีอายุมากที่สุดในประเทศไทย สัมผัสความน่ารักของช้างว่ายน้ำ พลายเขาเขียว ที่จะโชว์ทักษะว่ายน้ำด้วยลีลาที่น่าทึ่ง ทั้งดำผุดดำว่าย และเดินสองขาผ่านกระจกใสอย่างใกล้ชิด และพลาดไม่ได้กับพาเหรดขบวนเพนกวินกว่า ห้าสิบ ตัว เดินอุ้ยอ้ายอวดโฉมความน่ารักน่าชัง อีกทั้งยังสามารถให้อาหารฝูงละมั่ง ลีเมอร์หางแหวน ยีราฟ แรดขาว และหนูยักษ์ คาปิบาร่า กลุ่มสัตว์ฟันแทะตระกูลหนูขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมชมสัตว์ป่ายามค่ำคืน เขาเขียวไนท์ซู สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ สอง ห้า สี่ หก หรือ ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ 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 ต่อ สอง หนึ่ง สาม
ไปนะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.